ร้านเด่นโมดิฟายระยองครับวันนี้ลูกค้านำรถ Isuzu Dmax นะครับมาทำการตั้งระดับไฟหน้านะฮะ
เขาไปสวยมาระดับไฟต่ำเกินไป เขาพอดีเขาเป็นต่างของหนักเชื่อเขาก็เลยเขาตกใจไว้ ถ้าให้มันได้มาตรฐาน
เราก็ทำการตั้งระดับไฟให้ใหม่นะฮะ
ผมจะตั้งต่ำสุดนะให้อยู่ตรงกลาง
โอเคครับก็ประมาณนี้ครับตั้งให้สูงขึ้นมานิดหนึ่งเพราะว่าอันนี้ต่ำเกินนะฮะ โอเคเดี๋ยวมาดูบรรยากาศกันครับ
Mama said you're meant to burn as bright as a star among the midnight sky. All the pressure blinded me, but now I see I'm not different from.
ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับการตั้งระดับไฟหน้าของ Isuzu Dmax คันนี้นะฮะอันนี้จะเป็น ระดับไฟหน้านะครับ ก็เป็นบรรทุกนะครับการใช้งานก็จะไม่เท่ากันนะฮะ ก็ปรับขึ้นมาแล้วนะครับเป็นลูกแก้วออโต้ด้วยนะฮะ โอเคนะครับก็การใช้งานของรถก็จะไม่เหมือนไม่เหมือนกันนะครับรถบรรทุกรถธรรมดารถ ครอบครัวนะครับไม่เหมือนกันครับการตั้งระดับไฟหน้าครับก็วันนี้ก็ขอบคุณลูกค้านะครับที่มาตั้งระดับไฟหน้านะครับผมครับ